แบบว่าแรงใบจาก พี่เป็นเบียร์ว่าพี่ลาเธอ พี่มาแล้วขอใจเลย ขอให้มี น้ำที่เมืองมนุษย์ แดด ดินอุดรธานี ดื่มด่ำความสุนทรีอิ่มอารมณ์ ใช่ว่าใช้ชีวิต ก็รู้ว่าผิดศีลข้อที่ห้า ใช่ว่านักพรตในอาสม ลมหายใจไอดินโอกลิ่นโอแสงตะวันสายลม แบกไว้ทำไมความคืนคม เลื่อนลมจะได้แล้ว สู่ แปลว่าเรา
เดี๋ยวก่อนสู้ มึงย่างแม่งยังเสียดากกู เนื้อย่างแซ่บด้วยแซ่บอยู่ด้วย เอาร้านนั้นไหมกูเบิ่งด้วย เออละ สู้ได้ไหมแม่ ของไผ่ก็ยาวแม่ง ดึกถีบแล้วแล้ว ฮะ บักมหาดไทย ไทยอุดรอยากเอิญมึง อ่า <coughs>
จากภาษาน้ำจันทร์ ฟังกันแล้วก็เข้าใจ ปล่อยให้โลก
อันเราเบิ่งไป กูบ่กล้าเราบอกคุณหมอว่ากูย้านที่มึงเฮ็ดใส่น่ะเออเราย้านเราย้าน เราย้านสักผู้เดียวคุณหมอมาอย่าละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไฟแดงนะไฟแดง ไฟแดง มองได้ก็ได้อุดรธานีนะ เดี๋ยวให้เบิ่งหมู่กูนะ My friend อุดรธานี ทูเออ ระดับเบิ่งทั้งฟ้าย่านอวกาศเออเดี๋ยวเราสิโทรมาหา ลงอุดรธานีเออ อันนี้คุยเราคุยแล้วเราว่า กูอยู่ใส่วะ โอ้ ลูกพี่ไม่ยัง กูขวาเงินด้วย นี่นะลูกพี่ เออละ ผู้สาวมักไอ้บอ มักกระดอของไอ้กับพี่เนี่ย สู้เห็นไป สู้เห็นไปสู้เห็นไป สู้เห็นไปเมื่อคืนนี่ อย่าบอกนี่ ยังไงเฮ้ย มึงเล่นดึงไปมึงเก่า บักอันนี้เด้ บักเอียงกับบักร้านจะเอโฟนกับซุ่มบ่ถือกันกับมึงนี่เด้ บ่อยมึงเปิดร้านฮอนหกทุ่มเด้ เรารู้จักนะว่าเราอยู่อุดรธานีนะสกลพี่น้องเราเป็นหน่อยนะเออ เออเวลา มียังว่าว่าเลย ปิยพรธานีเนียม บ่มีบ่เออบ่มีก็นั่งเว้าอยู่หั่นล่ะผู้เดียว โทษพิษณุโลกเด้อ แบ่งเลย อุดร สกล พิษณุโลก สามอัตโนมัติ อ่าละอ่าคุยกันด้วยคุยกันด้วย ร้าน ซ้อนะร้านซ้อนะ แต่ว่าสิมาอยู่ร้านนี่นะเออร้านนี่เออเออ ใส่สำลีไว้นำ เพราะกันใส่สำลีไว้เย็นบ่เออเออ เราตายแล้วเนี่ยลูกข้าวนั่นบ่เอา มึงไม่รู้บ่ สามนาทีสองวิอีห้ามึงเออ เบิ่งแม่เออ โอ้ยกูละเงิดหลายมึงได้เบิ่งบ่ โอ้ย กูบ่เอาดอกไทยอุดรน่ะเออ พี่ของกูพี่เออ เออเออ ของกูบัก บัก บัก เสียงกูเออ เทลงมา ผู้สาวผู้สาว ไทย ไทยอุดรจะคุยน้ำ อันนี้ยังก็ แบ็คเบิร์ดโรเวอร์บานพอ วงวาเลนไทน์เออ ยิ้มก่อน เอาแล้วระวังเนี่ยกูบ่ขายแล้ว กูมั่วแล้ว <laughs> สัตว์ตอนนี้กูเห็นแล้วไทยอุดรบ่มึงไปเชื่อสมันดีๆสมุนี่เออ ใครไปเออ มึงเห็นอีแอะไป อีแอะนะ โตโยต้าสามหกศูนย์ห้า เอาเอาที่อยู่มาแล้วว่าเออในรูปเออ เออ เมื่อนั้นกูสิตบอีเดเนาะ กูสิตบอีเดนี่แหละ เอออยู่ในซ่อง โคตรแม่งบ่ประทับใจเลยเพื่อน ว่ามึงละจ้ามันบอก กูนำหาอยู่นี่กูสิตบมันเออ อดเด้อใจ ว่าสิตบมันเห็นแล้วป่ะเออเบื้องนานไว้เออ โคตรแม่งเอ้ย คุยเอ้ยกูว่าสิตบมันล่ะ บักสอนมึงตายแล้วบักสอน เบิ่งบักสอนด้วยมันต้องใส่ ตายแล้วลูกพี่ <laughs> ตายตายอีแล้วหมอแล้วตาย ตัวเราเนี่ยเออบาปนี่เราบวชพระฤาษีดิเออ บ่ได้ตายว่าซั่นแต่ว่าใกล้แล้วว่าซั่น สอน สอนพระยุทธลม ไทยอุดรเอิ้น ไทยอุดรเอิ้นอ่า เดี๋ยวนะกูเอิ้นกันเจ๊กเจ๊ก เจ๊กเจ๊กเจ๊ก ผู้สาวเอิ้นผู้สาวเอิ้น คอยหอยอยู่นี่นะก็บอกบ่อยนะเออเออ เอาบักนี่มาคุยกับกูเรื่องจามลอม ไปแล้วซองหนังนิ่งนี้บักเสถียรบักกล้วย เออเอ็นไลน์บักจามลอมไปเออละเออ แค่นั้นละเออละแค่นั้นละ แค่นั้นละเออบักเล็กมาคุยกับบักเล็กคุยแม่งเลยพอกูมั่วอยู่ในตอนนี้ มึงเสนอยังมึงเหงา ฮะ บักคอดแม่งเอ้ย เอาผู้ใดว่าไล่สดกูวะ ฟังเพลงเคยฟังเพลงสั่งไปยังไม่ได้ฟังบ่ปานไปว่าฮอดบ่เลย ฟังดีนะ สัตว์ สังคมนะ ไปว่าได้เรื่องลามันเป็น ดอท คอม เออ ไปหากันยากเด้ต้องถึกตรวจสอบเด้เออเป็นบ้าวะ นี่นี่ของคอยดิเออสัตว์สังคมนี่เอออุดรนี่ดิเออ เออ คอยขึ้นนะให้แล้วนะไอ้เขียวไอ้แดง ไอ้เขียวไอ้แดงคอยขึ้นให้แล้วเอาไปลงทุนนี่ยังก็ได้ เล่นมาได้หลายแล้วเออ แน่นอนวะ โอ้ข้ากวนตีนดิ เต็มหน้าจอได้อ่ะ ของข่อยของข่อยข่อยดีกีตาร์ของฮันเก่าอยู่เออ มันนี่เป็นของข่อยที่ตัวนี้ อ่า ห้วยห้วยห้วยย่อขามาใส่ได้ลูกเอ้ยบ่เป็นแนวได้ลูกเอ้ย บอกข้าเจ้าเด้อไทยสกลครับ เราตายแล้วดิครับลูกเจ้าตายดินั่นน่ะเออ เข้าใจไปละเออเลี้ยงบ่ใหญ่ดิน่ะ หมอมายาลาบบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับบักซาก ผู้ใดล่ะสู หลายคนสกลนครอยากล่องเบิงเออล่องก็ล่องเบิง เลี้ยงบ่ใหญ่เด้อเจ้าเออ เจ้าเห็นนั่นพวก อันคนแค่อ่อนนั่นแหละครับ ซุ่มข่อยต้องเลี้ยงดีๆนี่ลูกข่อยสองคนนี่เออ เข้าใจไหมเออ เข้าใจไหมล่ะเออ เอาเอาบักนี่ออกมาด้วย เออบักนี่ล่ะเออ บักที่ว่าหัวบากนะเออ บ่แล้วบักไผ่หัวโขก บ้านหลังเก่าเออ เข้าใจไหม ขอไว้เวลาคิดฮอดเพิ่นเออ พ่อฮักแม่ฮักเมืองอุดรธานีเวลาไปเที่ยวนะ แต่ว่ากูจัดไว้หลายอย่างแล้วปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งไม่เฟ้น ไม่เฟ้นปีหนึ่ง หนึ่งปี ไอ้ทำวิจัยอยู่เออแล้วค่อยมาเที่ยว ฝรั่ง ตั้งแต่ปีใดพูดเออ ไว้ดีแล้วครับ สมองเคิงนะเออ เบิ่งดีนะครับ ลูกสมุเจ้าเลี้ยงไว้ใหญ่เด้อ เออ ยังคิดว่าของเล่นได้บ่ครับ <laughs> ชั่วโมงครึ่งคุณหมอมายาลาบ ลูกพี่เป็นคนจัด ผู้ใดสิออก เบื่อน ลูกพี่ถาม มึงนอนหลับปะ เฮ้ย ไปอยู่ย่ามตลอดชีวิต มื้อแรกนะบอก ไม่ยังหมอ กูมีหมู่ อยู่ไสบ้าน กูอยากคุยกับหมู่กูตอนกูออกมาใจนอก เฮ้ยเฮ้ยจับมันไหนวะ เออบักนี่มันอยากคุยกับหมู่มันว่าซั่นเออ เบอร์แม่งอยู่ไสเอากูดินให้ เอา ได้แล้วเออมันโทรมาแล้วอัตโนมัติมันบ่มีผู้ใดคุยนำมา สิบนาทีคือยังพบญาติเนี่ยก็จะไปไล่เอาเลย เออ สิบนาทีแล้วกูจดไว้ก่อน สิบนาทีก็ยังพบญาติ สิบห้า บวกสิบ เท่ากับ สามสิบนาที เบ็ดเสร็จแล้วฮอด สามสิบนะวิดีโอนะนั่นแหละคือยังพบญาติเนี่ยเข้าใจไหมฟังเพลงกูไปนำเนี่ย คุยกันเลยสามสิบนาทีอ่ะ อ่าคุยเลยเนี่ยคุยในเส้นนี้เลยเนี่ยอ่ะกูตรวจสอบเองก็ได้ เออ เอาสามเนาะพิษณุโลกกูใช้ขึ้นมาแล้วอ่า ตรวจสอบเองอ่าละ เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบแม่ขึ้นมาก่อน คนเดียวนะ เจ้ารู้จักบ่ สมมติเจ้าอยู่สามจังหวัดบ่รู้จักบ่ บ่รู้จักบ่ เดี๋ยวนะ ผมจะทำทางเป็นคนตายนะก้มกราบแม่ผมซะนะ เออ เข้าใจไหมติ๊กกี้หมอเขาเจ้าบ่ทันสมัย หมอบ่ทันสมัยนี่เข้าใจไป เอาโรคมาใส่เจ้าของนี่น่ะนะ เออ ข่อยอายุเก้าขวบ เรื่อง โรคเอดส์ ให้ไป ก้มกราบแม่ข่อยเด้อสามจังหวัดเด้อเด้อ เบิ่งเกือบแม่ข่อยมิวสิกเพลงน่ะ โอ้ ข่อยได้หยุดปั๊บ ตอนที่สอง พ่อข่อยคล้ายๆก็ไปติดสาว ข่อยเลยห้องด่ามันอีคุ้ย เข้าใจเว้ยนั่นแหละแวว แววผมออกมาในตอนนั้นแล้วเข้าใจไป แววแววได้เลย ตรวจสอบได้นะเอียนนี่เฮ็ดงานอยู่โรงไม่อะบ่แม่น โรงเลื่อยไม้ แล้วที่นี่ถือคำแซงข่อยได้นั่น ให้มึงมีแต่ความชิบหาย เข้าใจไหม ได้สี่บ่ได้สี่เข้าใจไหมเบิ่งดีๆนะเบิ่งไปเรื่อยๆนะเพลงนี้เพลงเดียว เพลงข่อยแต่งให้แม่ข่อยนี่ เข้าใจไหม เก็บไว้อยากเบิ่งเจ้าของแล้วนะ ข่อยเคยก้มกราบเลย พวกมึงเคยทำไหมยัง ตอนนี้พ่อแม่มึงนอนหลับ วิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วมึงเคยก้มกราบไว้ยังอยู่กรุงเทพ เวลาเพิ่นนอนหลับสนิทนะอ่า พูดอะไรบ้างแต่ละคน นี่เนี่ยจะมายัดใส่กูเอ้ย เออจะมายัดใส่เมียกูเนี่ยเออ ให้เป็นหุ่น เออ กระจอกอีดีแต่เขาจะว่า อันนี้นี่ ไม่ต้องเว่าก็ได้ไงเว้ย เขาเจ้ารู้จักจะโดดแล้วเนาะเออได้ออกข่าวเนาะเออ อยู่ดอนท่านี่เหรอ ได้ไปอ้างเซ่ เราเริ่มเราเริ่มดังตั้งแต่พี่แล้ว พี่แล้ว เบิ่งนี้นะอาจารย์ <coughs> อาจารย์แล้ว ครับหมองนี้ครับครับครับ นี่หมองนี้ละเราเริ่มดังแล้วครับ เข้าไปร้านเซเว่นก่อนครับครับนั่นแหละ โอ้เซเว่นสอนกูมาตัววะครับเดี๋ยวกูไปก่อน เข้าใจไหมเซเว่นสอนกูมาเด้ ก่อนนี้ไปหานายทุนเด้สุยามัวเด้อ สุยามัวกับกูเด้อเข้าใจไหมกูบวชฤาษีอยู่ เพราะว่าคนยืมกูไปหลาย กูย่านกูอดขาคนบ่ได้นะ เข้าใจไหม เริ่มแรกนี่นี่เข้าใจไหม ก่อนที่พ่อนายทุนเซเว่นอีเลฟเว่น อยู่ในประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยก่อนเด้เนี่ย นะอาจารย์หม้อท่อว่าอย่าพากันมั่วนะคนไทยนะ